การผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมหรือ ที เค เอ นะคะ Total Knee Arthroplasty เป็นการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าออกไปทางข้อเข่าเลย เอาข้อเข่าเทียมเข้ามาใส่แทน ดูเหมือนเป็นเรื่องที่น่ากลัวแต่จริงๆแล้วไม่น่ากลัวเลยนะคะ คนไข้สามารถที่จะยืนเดินได้ทันทีหลังผ่าตัด และต้องมีการบริหารการดูแลตัวเอง เดี๋ยววันนี้นักกายภาพบำบัดจะมาแนะนำว่าต้องทำอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเชิญชมกันเลยค่ะหลังจากที่คนไข้ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะคะ คนไข้จะมีอาการอักเสบของข้อเข่าปวดบวมแดงร้อน เป็นเรื่องปกติเลยค่ะ เราจะมีวิธีการแก้โดยการประคบเย็นนะคะ คนไข้จะใช้เป็นเจลเย็นอย่างนี้ก็ได้นะคะ สามารถซื้อได้ที่ร้านขายยาแช่ในช่องฟรีซนะคะ แต่ถ้าเกิดผ่าตัดกับทางโรงพยาบาลเนี่ย เราจะมีแผ่นเย็นให้สองแผ่นเป็นแพ็กเกจอยู่แล้วนะคะ หรือถ้าไม่มีแผ่นเย็น คนไข้จะใช้เป็นน้ำแข็งนะคะ ใส่ในถุงก๊อบแก๊ป ใส่น้ำนิดนึงพอให้ขลุกขลิกมัดปาก แล้วก็สามารถวางลงที่เข่าได้เลยนะคะ เวลาวางเนี่ยนิดนึงคือให้คนไข้เนี่ยหาผ้ามารองเพื่อป้องกันการเบิร์นจากความเย็นนะคะ ก็คือการไหม้จากความเย็นนั่นเองนะคะ เมื่อรองเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะประคบเย็นได้เลยบนเข่าอย่างนี้นะคะ เวลาประคบให้ประคบ ยี่สิบ นาทีนะคะ วันหนึ่งจะทำกี่รอบก็ได้ถ้าคนไข้สะดวกนะคะ ประคบ ยี่สิบ นาทีแล้วก็ให้พัก สิบถึงสิบห้า นาทีแล้วสามารถประคบซ้ำใหม่ได้ และอีกภาวะหนึ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะ ก็คือภาวะเท้าบวม เข่าบวมนะคะ และการยึดติดของข้อต่อหลังจากที่ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า เพราะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าจะมีอาการเจ็บถ้าบางคนที่ไม่พยายามที่จะยืดอย่างเงี้ยค่ะ หลังจากที่มันเกิดแผลเป็นหรือว่าผ่านระยะเวลาไปนานๆแล้วเนี่ย มันทำให้เกิดการติดของข้อเข่าในท่างอ เพราะฉะนั้นเรามีตัวช่วยค่ะ ง่ายๆเลยก็คือหมอน วิธีการวางหมอนนะคะ คนไข้ต้องวางให้หนุนทั้งท่อนขานะคะ ลักษณะนี้ อย่างนี้นะคะ อ่า หนุนทั้งท่อนขาให้ปลายเท้าอยู่สูงกว่าหัวใจ เพื่อให้เลือดเนี่ยจะสามารถไหลกลับหัวใจได้ดีขึ้น ลดอาการบวมของข้อเท้าข้อเข่านะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือการกระดกข้อเท้าขึ้นลงนะคะ ลักษณะนี้ อ่า ขึ้นลงอย่างนี้นะคะ คนไข้จะกระดกขึ้นลงสองข้างพร้อมกัน หรือจะสลับกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ เวลาทำเนี่ยทำ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน หรือคนไข้จะทำบ่อยๆก็ได้ ทำร่วมกับการหนุนหมอนใต้เข่าเพื่อกระตุ้นให้เกิดการบีบตัวของกล้ามเนื้อให้เลือดไหลกลับสู่หัวใจค่ะ อย่างที่แจ้งไปนะคะว่าภาวะหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมเนี่ยนอกจากมีการอักเสบของข้อเข่าแล้ว เราแก้ไขโดยการประคบเย็น และยังมีอีกหนึ่งอย่างก็คือ การที่เราจะเข่าติดงอในท่างอหลังจากที่เกิดหลังจากที่ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่า สิ่งนี้เราจะแก้ด้วยท่าบริหารต่อไปนี้นะคะ ให้คนไข้วางขาในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วให้คนไข้เนี่ยพยายามกดเข่าลงเตียงลงไปบนหมอนนะคะ โดยที่ส้นเท้าเนี่ยไม่ลอยออกจากเตียงนะคะะคนไข้กดค่ะ เกร็งค้างไว้นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อยค่ะคนไข้ กดซ้ำค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วปล่อยค่ะ ท่านี้จะช่วยบริหารกล้ามเนื้อทางด้านหน้าเข่านะคะ เพื่อทำให้ไม่เกิดการงอหลังจากที่ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่านะคะ และยังช่วยให้ คนไข้ลดอาการบวมของขาด้วยนะคะ และอีกอย่างที่ต้องเน้นย้ำนะคะ คือการวางของหมอนนะคะ ลักษณะการวางของหมอนต้องเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเพื่อลดภาวะที่จะเกิดการข้อเข่าติดในท่างอ โดยส่วนใหญ่คนไข้จะชอบวางในลักษณะนี้ เพราะการวางแบบนี้ทำให้รู้สึกสบาย แต่ว่ามันส่งเสริมให้กับเกิดการงอของเข่ามากขึ้น เพราะฉะนั้นเป็นท่าที่ผิดนะคะ ท่าที่ถูกคือท่านี้ อย่างนี้นะคะ ลักษณะนี้เท่านั้นนะคะ ท่าบริหารของขานะคะ จะมีสี่ท่าหลักๆ เป็นท่าพื้นฐานในการบริหารขานะคะ คนทั่วไปก็สามารถบริหารได้นะคะ เรามาเริ่มที่ท่าแรกกันเลยค่ะ ท่าแรกคือท่ากระดกข้อเท้าขึ้นลง อย่างนี้นะคะ ลง ขึ้น ลง ขึ้น หรือจะสลับกันก็ได้ค่ะ ลักษณะนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือท่าที่หนึ่ง ต่อไปท่าที่สองค่ะ ท่าที่สองให้คนไข้ชันเข่านะคะ ข้างที่ไม่ได้ผ่านะคะ และยกขาข้างที่ผ่าสูงขึ้นลักษณะนี้ หนึ่ง สอง ถ้าเกิดมีญาติช่วยเราจะจับใต้ข้อเข่าลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เพื่อช่วยพยุงให้คนไข้มีอาการเจ็บน้อยลงนะคะ อันนี้คือท่าที่สอง ต่อไปท่าที่สามนะคะ ท่าที่สามทำลักษณะเดียวกัน จับใต้หัวเข่าและดึงออกด้านข้าง อย่างนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปท่าที่สี่เป็นท่างอค่ะ เลียนแบบการเดินของเรานะคะ งอ แล้วเหยียดตรงสุดนะคะ งอ แล้วเหยียดตรงสุดลักษณะนี้นะคะ ให้คนไข้งอได้เท่าที่ไหว ไม่ต้องฝืนนะคะ เอาแค่รู้สึกตึงและเจ็บนิดๆก็เพียงพอแล้วนะคะ ทุกท่านะคะ ให้คนไข้ทำท่าละ ยี่สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวัน เช้ากลางวันเย็นนะคะ แต่ถ้าคนไข้มีเวลาเนี่ยจะทำเป็นเช้ากลางวันเย็นก่อนนอน หรือจะทำทุกๆสองชั่วโมงเราก็ไม่ว่ากันนะคะ สามารถทำได้ค่ะ ต่อไปเป็นการบริหารแขนนะคะ อาจจะสงสัยว่าทำไมต้องบริหารแขน เพราะไม่ได้ผ่าตัดแขนนะคะ แต่จริงๆเนี่ยคนไข้หลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเนี่ยจำเป็นจะต้องเดินโดยเครื่องช่วยเดินก็คือ walker นั่นเองนะคะ ลักษณะการเดินต้องใช้แขนเป็นตัวช่วยหลังจากที่ผ่าตัด เพราะฉะนั้นเราต้องบริหารแขนด้วยเพื่อให้มีกำลังในการที่จะช่วยพยุงยืนเดินนะคะ ในการบริหารแขนเนี่ย เราก็จะมีอุปกรณ์ช่วยก็คือเป็นขวดน้ำก็ได้ ถ้าที่บ้านใครไม่มีดัมเบลนะคะ ใช้เป็นขวดน้ำ หกร้อยมิลลิลิตร เนี่ยใส่น้ำนะคะ เต็มขวดเป็นการบริหาร หรือว่าถ้าอยากให้หนักขึ้นจะใส่เป็นทรายหรือเป็นหินอย่างนี้ก็ได้ ก็จะหนักมากขึ้น แต่ถ้าบ้านใครมีดัมเบลก็สามารถที่จะใช้ดัมเบลได้เลยนะคะ ประมาณโลโลครึ่งหรือสองโลก็ตามกำลังได้เลยค่ะ วิธีการบริหารแขนก็จะมีทั้งหมดสี่ท่าเช่นเดียวกันนะคะ เรามาเริ่มกันท่าที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ ท่าที่หนึ่งก็คือให้คนไข้ถือดัมเบลไว้สองข้างหรือจะเป็นขวดน้ำอย่างที่แจ้งไปนะคะ เสร็จแล้วให้งอศอก มือหาหัวไหล่ค่ะหนึ่ง ลักษณะนี้นะคะสอง สามอันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะ ต่อไปท่าที่สองท่าที่สองคือศอกตรงนะคะ แล้วก็ยืดสูงเหนือหัวไหล่ เหนือศีรษะนะคะ ลง ขึ้น ทุกท่าให้ทำช้าๆนะคะ สอง สาม นี่คือท่าที่สองนะคะ ต่อไปท่าที่สามท่าที่สามให้กางแขนออกด้านข้างค่ะ เสร็จแล้วยกแขนขึ้นมาเหนือหน้าอกนะคะหนึ่ง สอง สาม นี่คือท่าที่สามนะคะ ต่อไปท่าที่สี่นะคะ ให้คนไข้งอศอกลักษณะนี้นะคะ มืออยู่เหนือหัวไหล่ เสร็จแล้วเหยียดศอกตรงขึ้นมาด้านบนค่ะหนึ่งให้ศอกตรงตึงนะคะ สอง สามลักษณะนี้นะคะ เช่นเดียวกันค่ะในทุกท่าของแขนนะคะ ให้บริหารท่าละ ยี่สิบ ครั้งต่อเซต สาม เซตต่อวันเช้ากลางวันเย็น แต่ถ้าคนไข้มีเวลาก็จะทำทุกๆสองชั่วโมงสามชั่วโมงก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ ต่อไปเป็นการแนะนำการลุกขึ้นนั่งข้างเตียงนะคะ การลุกขึ้นนั่งข้างเตียงเนี่ยจะทำได้สองท่านะคะ ท่าที่หนึ่งคือลุกจากท่านอนตะแคง และท่าที่สองคือลุกจากท่านอนหงายนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำการลุกจากท่านอนตะแคงกันก่อน มาชมกันเลยค่ะ การลุกจากท่านอนตะแคงนะคะ ให้คนไข้ชันเข่าข้างที่ผ่าตัดนะคะ และตะแคงหัวไหล่และสะโพกมาพร้อมกัน ลักษณะนี้นะคะ เมื่อหัวไหล่และสะโพกมาอยู่ด้านเดียวกันแล้ว ให้เราช่วยพยุงขาข้างที่ผ่านะคะ ลงข้างเตียงลักษณะนี้ พร้อมกับอีกมือนึงช่วยพยุงตัวคนไข้ขึ้นลักษณะนี้ค่ะ นี่นะคะ การพยุงคนไข้ลุกจากท่านั่งมายืนและเดินนะคะ อุปกรณ์ที่จำเป็นก็จะมี walker นะคะ walker เนี่ยจะมีสองชนิด คือ walker ที่มีล้อและ walker ที่ไม่มีล้อนะคะ ดิฉันแนะนำ walker ที่ไม่มีล้อจะดีกว่า เพราะมีความมั่นคงมากกว่า และก็แข็งแรงมากกว่านะคะ ต่อไปเราจะดูว่าเราจะพาคนไข้ลุกขึ้นยืนได้อย่างไรบ้างนะคะ วิธีการก็คือเอา walker นะคะ วางให้ชิดกับเตียง เพื่อป้องกันการเลื่อนของ walker นะคะ หลังจากนั้นช่วยประคองคนไข้ให้ขยับก้นออกมานะคะ ให้หมิ่นเตียงลักษณะนี้ เพราะถ้าคนไข้นั่งอยู่ลึกจะลุกได้ลำบากนะคะ ลักษณะของขานะคะ ให้ขาข้างที่ผ่าเนี่ยวางเท้านำขาด้านที่ไม่ได้ผ่านะคะ เพราะเวลาที่คนไข้จะลุกตัวขึ้นเนี่ยจะได้ใช้แรงจากขาข้างที่ปกติเนี่ย มากกว่าและจะลดอาการเจ็บของขาข้างที่ผ่านะคะ เมื่อเราเซตท่าได้ดังนี้แล้วนะคะ ให้คนไข้นำมือจับที่ walker บอกคนไข้ว่าให้กดมือที่ walker นะคะ โน้มตัวมาด้านหน้า และช่วยพยุงคนไข้ลุกขึ้นลักษณะนี้ค่ะ เมื่อยืนได้ลักษณะนี้แล้ว การเดินเราจะมีทั้งหมดสาม step นะคะ step แรกเนี่ยคือเราจะให้ walker ไปก่อน step ที่หนึ่ง ต่อมา step ที่สองให้คนไข้ก้าวขาข้างที่ผ่าตัดค่ะ เป็น step ที่สอง step ที่สามคนไข้กดมือลงกับ walker และก้าวขาข้างที่ปกติค่ะ อีกครั้งนะคะ walker ค่ะ ขาข้างที่ผ่าค่ะ กดมือก้าวขาข้างที่ปกตินะคะ อีกครั้งค่ะ walker ค่ะ ก้าวขาข้างที่ผ่า กดมือลง walker และข้างขาปกติค่ะ ในลักษณะนี้นะคะ หลังการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมนะคะ สิ่งที่เราห้ามทำเด็ดขาดเลยนะคะ คือห้ามนั่งพื้น เช่นนั่งพับเพียบ นั่งขัดสมาธิ หรือการนั่งเก้าอี้เตี้ยๆ นั่งยองๆ ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการอัดเบียดของข้อเข่าเทียมที่มากเกินไป ทำให้อายุการใช้งานมันสั้นลง หรืออาจจะเกิดการบาดเจ็บ หรือเกิดข้อเสียหลังจากที่ผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าได้นะคะ และการบริหารร่างกาย การบริหารแขน การเดิน การยืนตามที่เราได้แนะนำไปแล้ว คนไข้สามารถนำไปปฏิบัติเองที่บ้านได้ แต่ถ้ามีปัญหาปวดเข่าตอนนี้ หรือว่าต้องการที่จะคำปรึกษาที่มากขึ้น มาติดต่อเราที่แผนกกายภาพบำบัดโรงพยาบาลเปาโลพหลโยธินได้เลยนะคะ ยินดีค่ะ